กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการช่างเลือก เมื่อช่วงที่แล้วสองเพื่อนซีมีปัญหาเรื่องขนาดตัวไม่พอดีกับชักโครก หรือชักโครกไม่พอดีกับขนาดตัวกันแน่ ปัญหาสองคนนี้จะแก้ไขได้อย่างไร เราจะให้ช่างช่วยแก้ปัญหา และจะช่วยเลือกสุขภัณฑ์อื่น ๆ ให้เหมาะสมกับบ้านของคุณ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมาถกปัญหาไขข้อสงสัยกันเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยนะคะว่าสุขภัณฑ์นี่หมายถึงผลิตภัณฑ์ใดบ้างคะ
ครับ ครับพูดถึงสุขภัณฑ์นะครับสุขภัณฑ์จริงๆก็คือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในห้องสุขา
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองนะฮะหลักๆเนี่ย ที่เรานึกถึงกันง่ายๆก็คือตัวโถชักโครกหรือว่าโถส้วมเนี่ยแหละฮะโถสุขภัณฑ์นะฮะ1ชิ้นอีก1ชิ้นหลักๆเนี่ยนะครับที่เราจะนึกถึงก็คืออ่างล้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์อื่นๆที่อยู่ในห้องน้ำถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุขภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ใส่กระดาษที่ใส่สบู่ก๊อกน้ำนะครับหรือว่าราวแขวนผ้านะครับทั้งหมดเนี่ยเป็น สิ่งที่อยู่ในห้องสุขาทั้งหมดเลยนะครับ
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในห้องน้ำรวมๆแล้วส่วนใหญ่ก็เรียกได้ว่าสุขภัณฑ์
ใช่ครับแต่เมนหลักๆเนี่ยเราจะนึกถึงอยู่2ตัวก็คืออ่างล้างหน้าแล้วก็ตัวโถส้วม
ค่ะ ก็คือสองประเภทด้วยกัน
2 ประเภทด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ตัวที่เรามักจะเลือกกันเป็นหลักเลยนะฮะชิ้นแรกเลยที่เวลาเราจะทำห้องน้ำสักหนึ่งห้องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเวลาเราไปเดินเลือกเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะนึกเลือกที่โถส้วมก่อนนึกถึงโถส้วมก่อนแล้วก็ไปเลือกที่ตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่างล้างหน้านะครับเพื่อให้เหมาะสมกับห้องน้ำที่เราใช้งานอยู่
อืมแล้วอย่างนี้มีวิธีการเลือกไหมคะ
นะครับ ครับก็ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะครับต้องดูก่อนนะฮะว่างบประมาณเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมีอยู่มากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ดูเรื่องงบประมาณแล้วเนี่ยเราก็ไปเดินเลือกว่าภายในงบประมาณเราที่มีอยู่เนี่ยเราจะใช้สุขภัณฑ์ระดับราคาขนาดไหนนะครับ นะฮะวิธีเลือกสุขภัณฑ์เนี่ยนะครับก็ ลองเดินชมถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้หลายๆร้านเนี่ยนะฮะจะมีห้องโชว์รูมหรือว่า
ค่ะ
mock up โชว์
อื มใช่ค่ะ
นะครับให้ได้ชมกันนะฮะบางร้านเนี่ยอนุญาตให้เราทดลองนั่งดูเลยนะฮะ
ค่ะ ให้ไปลองนั่งเลยนะคะ
ให้ไปลองนั่งดูเลยครับนะฮะ
ว่าสบายไหมเหมาะกับเราไหม
ใช่ครับบางครั้งเองเนี่ยนะฮะเราประหยัดงบประมาณโดยที่ไปเลือกสุขภัณฑ์ชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับตัวเล็กๆแต่ว่าบางทีเนี่ยไม่เหมาะกับเรา
ค่ะ
นะฮะไม่เหมาะกับเราเนื่องจากว่าสมาชิกในบ้านเนี่ยมีหลายคน นะครับบางทีเนี่ยอาจจะมีรูปร่างเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเลือกสุขภัณฑ์ให้เหมาะกับคนในบ้านโดยรวม
แล้วอย่างนี้ เราในบ้านมี4-5คนอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
ขนาดของสุขภัณฑ์นะคะต้องเอาไว้กลางๆหรือว่ายังไงคะ
ดูขนาดกลางๆที่เหมาะสมนะครับถ้าไซส์ไม่แตกต่างกันมากจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
นะสุขภัณฑ์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะดูกันที่ตัวฝารองนั่งที่โถรองนั่งลงไปเลยฮะปกติสุขภัณฑ์1ชิ้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับประกอบไปด้วยหม้อน้ำนะฮะตัวโถสุขภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ฝารองนั่งแล้วก็อุปกรณ์ภายในหม้อน้ำนะฮะตัวที่จะบอกเราว่าสบายหรือไม่สบายเนี่ยก็คือตัวฝารองนั่งนั่นแหละ
ค่ะ เพราะเราจะต้องนั่งบนฝารองนั่ง
นั่งบนฝารองนั่งใช่ครับทดลองดูเลยครับนะฮะทดลองดูเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็วิธีการเลือกอ่าง
ครับ
มีวิธีการเลือกไหมคะว่าเราบ้านเราจะต้องเลือกอ่างยังไงให้เหมาะสมกับบ้านเรา
ครับขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับมาดูพื้นที่ของตัวห้องน้ำของเราก่อนนะครับห้องสุขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพื้นที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนักนะฮะไม่กว้างจนเกินไปนักเนี่ยนะครับแนะนำว่าอย่างอ่างล้างหน้าเนี่ยให้ใช้เป็นอ่างแขวน
ค่ะ อ่างแขวนเหรอคะ
นะฮะอ่างแขวนก็คือโดยทั่วๆไปเดี๋ยวเรามีภาพให้ชมนะครับนะฮะเดี๋ยวทีมงานเราอินเสิร์ตภาพให้ชมนะเป็นอ่างแขวนทั่วๆไปเนื่องจากว่าจะประหยัดพื้นที่ในการใช้งานแต่ว่าถ้าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำที่มีไซส์ขนาดใหญ่นะครับอาจจะตั้งเป็นเคาน์เตอร์นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีตู้มีบานซิงค์สำหรับเก็บของเก็บน้ำยาทำความสะอาดภายในห้องน้ำ
ค่ะ
อยู่ภายในห้องน้ำด้วยเนี่ยนะครับตั้งเป็นเคาน์เตอร์ก็อาจจะใช้เป็นอ่างที่ฝังบนเคาน์เตอร์หรือว่าฝังใต้เคาน์เตอร์ก็ได้
อ่างก็จะมีสองแบบก็คืออาจจะฝังหรืออาจจะอยู่ใต้เคาน์เตอร์เลย
ครับ ฝังใต้เคาน์เตอร์นะฮะก็คือตั้งเคาน์เตอร์นะฮะแต่ถ้าพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยให้ใช้อ่างแขวน
ฝังใต้เคาน์เตอร์เลย อ๋ออันนี้จะเหมาะสมกับขนาดพื้นที่เล็กใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็เลือกไซส์ของอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าเนี่ยมีตั้งแต่ใบเล็กนิดเดียวเลยฮะประมาณสัก20เซนนะฮะที่ใช้ในพื้นที่ประหยัดมากนะครับบางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะอยู่ในคอนโดนะฮะซึ่งพื้นที่ไม่เยอะนะฮะประมาณสัก28ตารางเมตร32ตารางเมตรก็เลือกอ่างที่ไซส์เล็กสักนิดนึงแต่ว่าถ้าอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยมีพื้นที่ในห้องน้ำเยอะตั้งเคาน์เตอร์ได้อาจจะใช้
ค่ะ ค่ะ
อ่างที่มีไซส์ขนาดใหญ่สักนิดนึงนะฮะ30เซนขึ้นไปก็ได้นะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ในเรื่องของสี มีความสำคัญไหมคะเราต้องเลือกไหมว่าสีไหนเหมาะกับการใช้งานแบบใด
ครับผม ครับโดยปกติเนี่ยนะครับสถาปนิกจะดีไซน์ห้องน้ำออกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็กำหนดโทนสีเนี่ยสีสุขภัณฑ์เนี่ยให้ล้อกับ กระเบื้องเซรามิกหรือกระเบื้องปูพื้นนะครับปกติเนี่ยในห้องน้ำจะมีทั้งกระเบื้องปูพื้นและปูผนังนะครับเราก็จะเลือกสีสุขภัณฑ์ให้เหมาะกับ
ค่ะ ค่ะ
ดีไซน์ที่เราออกแบบไปแต่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับสีของสุขภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
แนะนำว่าให้ใช้สีอ่อนๆ
ทำไมถึงต้องใช้สีอ่อนคะคุณจุลเทพ
อย่างนี้ครับถ้าคุณพลอยเคยสังเกตเนี่ยนะครับนึกถึงรถยนต์ฮะนึกถึงรถยนต์นะฮะท่านใดที่ใช้รถยนต์สีอ่อนๆอาจจะเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยนะครับเวลาขับรถไปเนี่ยเจอฝนตกเจอคราบโคลนบางทีเนี่ยไม่ได้ล้างมาเป็นอาทิตย์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังดูเหมือนไม่สกปรกมาก แต่พอไปใช้รถยนต์สีเข้มๆอาจจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะครับนะฮะเวลาโดนคราบน้ำฝนหรือคราบอะไรสักนิดนึงเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันสกปรกสุขภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันครับในห้องน้ำเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
เป็นส่วนที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยห้องน้ำคนไทยเนี่ยจะเป็นส่วนที่เปียกโดยตลอด
ค่ะ
พอเปียกโดยตลอดปุ๊บเนี่ยนะครับ สุขภัณฑ์ที่สีเข้มเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเวลาที่จะดูแลห้องน้ำหรือทำความสะอาดบ่อยนักเนี่ยนะครับทิ้งไว้2วัน3วันเนี่ยสุขภัณฑ์สีเข้มเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคราบน้ำ
ค่ะ จะเริ่มเป็นคราบ
แล้วก็ต้องเริ่มมาทำความสะอาดใหม่ทีนี้ถ้าทิ้งไว้นานๆล่ะ2อาทิตย์3อาทิตย์บางครั้งคราบพวกนี้เนี่ยกำจัดค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกัน นะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นการเลือกสีก็ต้องดูให้เหมาะสมว่าการทำความสะอาดของเราหรือว่าการใช้งานของเราเป็นแบบไหนด้วย
ครับ ใช่ ครับถ้าคิดว่ามีคนดูแลบ้านอยู่นะครับ
นะคะ ค่ะ
มีคนทำความสะอาดภายในบ้านอยู่ประจำตลอดเวลานะครับ ก็เลือกได้นะครับ
เราก็เลือกได้ตามดีไซน์เลยว่าเราอันไหนสวยแล้วก็ใช้อันนั้นได้เลย
ไม่ ใช่ครับไม่ผิดฮะไม่ผิดฮะสามารถเลือกได้ครับหลายๆหลายๆท่านเองก็ดีไซน์สีสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นสีเข้มนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้มก็มี นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ปัญหาถ้าสมมติว่าเราสร้างห้องน้ำขึ้นมาแล้วมันไม่เหมาะสมกับการใช้งานหรือว่าอาจจะผิดที่ผิดประเภทมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือบางทีเนี่ยนะครับการทำความสะอาดจะทำยากนะครับบางทีการวางตำแหน่งสุขภัณฑ์หรือว่าอ่างล้างหน้านะครับหรือบางบ้านอาจจะมีอ่างอาบน้ำนะฮะ
ค่ะ
ถ้าวางในจุดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยบางทีบางบ้านเนี่ยมีคนที่สูงอายุสักนิดนึงหรือว่าอาจจะมีเด็กสักนิดนึงเนี่ยอันตรายก็เกิดขึ้นได้นะครับไปลื่นล้มไปอะไรเนี่ยบางทีไปกระแทกนะครับ
ค่ะ อ๋ออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่การใช้งานในห้องเนี่ยซึ่งเล็กอยู่แล้วเนี่ยนะครับบางบ้านเนี่ยพื้นที่ห้องน้ำไม่ใหญ่มากเนี่ยพอวางตำแหน่งไม่เหมาะสมปุ๊บเนี่ยห้องน้ำจะดูรกไปเลย
อื
นะฮะนอกจากทำความสะอาดยากแล้วจะดูรกไปด้วยนะครับ
ม ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเรามารู้ตัวว่าเอ๊ะเราสร้างห้องน้ำตรงนี้มันรกมันไม่เหมาะมันอาจจะเกิดอันตรายได้เราอยากจะย้ายโถ
ครับผม
ซึ่งมองว่าการย้ายโถนี่ยากเป็นเรื่องที่ยากหรือเปล่าคะคุณจุลเทพคะ
จริงๆแล้วการเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ค่ะ
โถสุขภัณฑ์เนี่ยนะครับ ตำแหน่งหลักๆที่ถูกฟิกไว้ก็คือท่อเดรนหรือท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับที่เราชำระสิ่งสกปรกสิ่งโสโครกลงไป
จะอยู่ใต้ของโถอีกทีหนึ่ง
อยู่ใต้โถนะครับตรงนี้แหละครับนะฮะเป็นจุดหลักนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยสุขภัณฑ์โดยทั่วไปตำแหน่งของท่อน้ำทิ้งตรงนี้เนี่ยจะไม่ต่างกันมากนักนะครับยกเว้นคุณผู้ชมนะฮะที่เคยใช้โถสุขภัณฑ์รุ่นเล็กๆนะครับก็คือรุ่นที่เป็น2ชิ้นนะฮะชิ้นเล็กๆเนี่ยแล้วเปลี่ยนอยากจะได้โถสุขภัณฑ์ตัวที่ใหญ่ขึ้นเช่นสุขภัณฑ์
อืม ค่ะ
one piece หรือชิ้นเดียว
ค่ะ
นะฮะสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวปกติแล้วเนี่ยนะครับระยะท่อน้ำทิ้งอาจจะมีแตกต่างจากสุขภัณฑ์ โดยปกติเนี่ยนะครับรุ่นเล็กๆเนี่ยระยะมันจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นต้องคำนึงจุดนี้ด้วย
ระยะนี่หมายถึงขนาดหรือว่า
ระยะของท่อน้ำทิ้งนะฮะตำแหน่งของท่อน้ำทิ้งนะฮะเนื่องจากว่าวางสุขภัณฑ์ตัวใหม่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยตัวท่อน้ำทิ้งเนี่ยไม่ตรงกับช่องเดิมก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันนิดนึง
ตำแหน่ง อ๋อ
นะครับแต่ว่าวิธีการติดตั้งไม่ได้ยากเลยครับสุขภัณฑ์โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมีน็อตสกรูอยู่2ตัวนะฮะที่เราเรียกกันน็อตเนี่ยนะครับยึดที่ฐานไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้วัสดุยาแนวเนี่ยอุดปิดไว้เพียงแค่ลอกวัสดุอุดรอยต่อตรงนั้นนะครับอุด
อ๋อ
อุดตรงน็อตยึดตรงนั้นออกมานะครับแล้วก็ขันน็อตขึ้นมายกสุขภัณฑ์ออกก็เปลี่ยนได้แล้วครับ
ค่ะ อ๋อ
ถอดสายน้ำดีออกนะครับเปลี่ยนได้แล้ว
ค่ะแล้วคุณจุลเทพคะอย่างบ้านพลอยเนี่ยมีกันอยู่ถึง 4-5 คนแต่ว่าบริเวณการสร้างห้องน้ำเนี่ย
อืม ครับ
รูปแบบของห้องน้ำมันจะเป็นแนวยาว
อ่า
ก็เลยไม่รู้ว่าจะวางอะไรตรงไหนยังไงให้เหมาะกับพื้นที่แนวยาวในปริมาณที่คนใช้ห้องน้ำเยอะ
ครับนะฮะถ้าห้องน้ำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับนะฮะแนะนำว่าถ้าพื้นที่มีเพียงพอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะฮะขอให้แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งส่วนแห้งจะวางอะไร วางอ่างล้างหน้า
ค่ะ
วางตัวโถสุขภัณฑ์ส่วนเปียกเนี่ยนะครับบางท่านเอง อาจจะเป็นบริเวณที่ยืนอาบน้ำนะฮะทำได้หลายวิธีเช่นอาจจะติดตั้ง ตู้อาบน้ำนะฮะตู้อาบน้ำก็มีให้เลือกมากมายทั้งเป็นชนิดที่เป็นอะคริลิกนะฮะชนิดที่เป็นตู้กระจกก็มีนะฮะ
ค่ะ
tempered glass นะครับหรือว่าบางบ้านเองเนี่ยพื้นที่อาจจะจำกัดสักนิดนึงไม่สามารถที่จะติดตั้งตู้อาบน้ำได้ก็ใช้เป็นราวผ้าม่านนะฮะ
อ๋อใช้ราวผ้าม่านกั้นแทน
ใช่ครับหลายๆที่ก็นิยมใช้อย่างนี้
แล้วระหว่างตู้อาบน้ำกับราวผ้าม่านมันแตกต่างกันเยอะไหมคะ
ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไม่มากมายนะครับนะฮะข้อดีของการเป็นตู้อาบน้ำก็คือว่าหลังจากที่เราเดินเข้าไปในตู้อาบน้ำแล้วเนี่ยนะครับปิดประตูตู้เนี่ยนะครับเราชำระสิ่งสกปรกในร่างกายเนี่ยน้ำจะไม่กระเด็นออกมาข้างนอกแต่ว่าผ้าม่านโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแขวนสูงจากพื้นเนี่ยประมาณสัก1.80
ค่ะ อ๋อ
เมตรถึง2 เมตรนะฮะโดยประมาณเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะมีบางส่วน ที่ยังน้ำสามารถที่จะหลุดรอดหรือว่ากระเด็นออกมาได้ก็อาจจะกระเด็นมาทางส่วนที่เป็นส่วนแห้งได้
อ๋อ อ๋อค่ะแล้ว
นะครับ
ในเรื่องของขนาด
ครับ
เราก็ต้องถ้าสมมติว่ามันเป็นแนวยาวเราก็ต้องเลือกขนาดให้มันเล็กลง หรอหรือว่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของห้องน้ำนะครับว่าเราสามารถที่จะวางสุขภัณฑ์ชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ได้แค่ไหนแล้วก็เรามีพื้นที่เหลือสำหรับเดินภายในห้องน้ำความเหมาะสมเช่นนะฮะ
ค่ะ ก็ต้องดูความเหมาะสมของพื้นที่ด้วย
ลุกจากโถแล้วเนี่ยนะครับในการติดตั้งตัวสายฉีดชำระเนี่ย
ค่ะ
ระยะไกลเกินไปจากที่มือจะเอื้อมได้ไหมนะครับการติดตั้ง ที่ใส่กระดาษนะครับสามารถที่จะหยิบใช้งานได้สะดวกไหมนะครับหรือว่าการติดตั้งราวแขวนผ้าเนี่ยหลังจากที่ออกมาจากตู้อาบน้ำ
ค่ะ
หรือว่าเราอาบเสร็จขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำเนี่ยสามารถที่จะหยิบฉวยผ้าเช็ดตัวได้สะดวกไหมเพราะว่าถ้าไกลเกินไปเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย ลื่นนะครับไม่ทันจะถึงผ้าเช็ดตัวเนี่ยลื่นซะก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วพลอยเคยเห็นในห้องน้ำของห้องน้ำผู้ชายหรือแม้กระทั่งห้องน้ำผู้หญิงเองก็ดีนะคะก็จะมีที่กด
ครับ
เหมือนเป็นด้ามให้กดลงไปเวลากดชักโครก
ครับผม
อันนั้นเรียกว่าอะไรคะคุณจุลเทพคะ
อันนั้นเขาเรียกสุขภัณฑ์ชนิดที่ใช้ flush valve นะครับ flush valve
เป็นฟลัดวาล์วใช่ไหมคะ
เป็น flush valve คุณผู้ชมครับสังเกตง่ายๆนะครับสุขภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆนะครับ2ส่วนหลักๆนี้ก็คือตัวโถสุขภัณฑ์
ค่ะ
แล้วก็ตัวหม้อน้ำ
ค่ะ
แต่ตัวที่เป็น flush valve ก็คือเขายกหม้อน้ำออกไป แล้วก็ใช้เป็น
ค่ะ
flush valve คือตัวกดๆเนี่ยแหละที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละนะครับแทนโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพบกันตามโรงแรม
ค่ะ
หรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่จะใช้กันนะครับเนื่องจากว่าอาคารสูงๆเนี่ยจะมีระบบปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำที่ปรับแรงดันน้ำได้ค่อนข้างแรงแล้วก็คงที่
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ น้ำที่ฝัดลงมาเนี่ยสามารถชำระสิ่งสกปรกได้หมดทีนี้ถ้าเป็นบ้านทั่วไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนคุณผู้ชมเลยนะครับว่า ผมไม่ค่อยแนะนำที่จะใช้ flush valve เนื่องจากว่าแรงดันน้ำในบ้านเนี่ยนะครับค่อนข้างต่ำนะฮะโดยปกติเนี่ยบ้านเราจะติดตั้งถังเก็บน้ำ
ทำไม คะ ค่ะ
แล้วก็ติดตั้งปั๊มน้ำไว้ซึ่งขนาดไม่ใหญ่นักนะครับ
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับจำนวนก๊อกหรือจำนวน จุดที่ใช้น้ำให้เหมาะสมกับบ้านแต่ว่าแรงดันตรงนั้นเองเนี่ยบางทีแล้วไม่เพียงพอกับการที่จะไปชำระสิ่งสกปรกก็คือกดครั้งเดียวเนี่ยอาจจะไม่หมดอาจจะต้องกดถึง2ครั้ง อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าไม่มีถังน้ำสำรองที่ใหญ่มากพอนะครับบางทีเนี่ยการประปาอาจจะต้องหยุดทำการซ่อมแซมระบบจ่ายน้ำนะฮะน้ำอาจจะหายไปวันหนึ่งเลยเต็มๆนะครับถังน้ำที่เราเก็บไว้ก็ไม่เพียงพออาจจะมีแค่ประมาณสัก500
ค่ะ
ลิตรหรือ700 ลิตรเท่านั้นเองนะฮะใช้งานแค่ไม่กี่คน ก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใช้เป็นชนิดที่มีโถเก็บน้ำถังเก็บน้ำเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปิดฝาถังด้านบนแล้วก็เติมน้ำลงไป นะฮะแล้วก็ยังใช้งานสุขภัณฑ์ได้ปกติ
อ๋อ คือหมายความว่าไปยกน้ำจากที่อื่นมาเทแล้วก็ยังกด
ใช่ครับ
เพื่อชำระล้างได้อยู่
ยังใช้งานได้แต่ถ้าเป็นฝัดวาล์วเนี่ยถ้าน้ำประปาไม่ไหลหรือว่าไม่เดินหรือว่าแท้งเก็บน้ำเราน้ำหมดเนี่ยกดไปไม่ทำงานแล้วครับสิ่งปฏิกูลที่เราถ่ายลงไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะฝัดใช้งานได้ก็ต้องรอน้ำมา
อ๋อ
นะครับ
ทีนี้พลอยสงสัยค่ะว่าโถระหว่างโถสุขภัณฑ์โถที่นั่งกับอ่างล้างมือควรจะอยู่ใกล้กันไหมคะ
ครับ
หรือว่าควรจะทิ้งระยะห่างออกไปตำแหน่งที่เหมาะสมอะค่ะ
จริงๆแล้วระยะตรงนี้เนี่ยนะครับ จะห่างกันไม่มากนักนะครับเพียงแต่ว่า ต้องไปดูพื้นที่แล้วตั้งระยะให้เหมาะสมนะครับเพราะว่าหลังจากลุกจากโถสุขภัณฑ์มาแล้วเนี่ยนะครับจะหันเข้ามาล้างมือทำความสะอาดเนี่ยนะชำระล้างเนี่ยบางทีแล้วอาจจะ
ค่ะ
ถ้าใกล้เกินไปเนี่ยบางที เป็นอุปสรรคนะฮะเป็นอุปสรรคบางทีถ้าไกลเกินไปมันก็พื้นที่ว่างก็เหลือเยอะเกินไปใช่ครับนะฮะ
ก็จะไกลไปต้องเดินไป ค่ะ ก็ต้องดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับนะ
และทีนี้มาในเรื่องของโถ
ครับ
ถ้ามันมีกลิ่น มีวิธีป้องกันหรือลดปัญหาในเรื่องของกลิ่นไหมคะเพราะมันต้องมีอยู่แล้วอะ
ต้องอธิบายนิดนึง ครับ
ค่ะ
ต้องอธิบายสักนิดนึงนะครับกลิ่นในห้องน้ำเกิดจากอะไรครับนะฮะกลิ่นในห้องน้ำเนี่ยนะครับกลิ่นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาจากท่อน้ำทิ้งไม่ได้มาจากตัวโถสุขภัณฑ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ท่อน้ำทิ้งนี่หมายถึงอยู่ด้านล่างของโถ
ท่อน้ำทิ้ง
แล้วกลิ่นขึ้นมาข้างบน
อย่างนี้ครับท่อน้ำทิ้งก็คือตัวไหนฮะก็คือตัวพื้นห้องน้ำเนี่ย
อ๋อ
เราจะเห็นว่าจะมีท่อที่มีตะแกรงเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นสแตนเลสบ้างก็มีหรือว่าเป็นพลาสติกบ้างก็ดี
อ๋อคือไม่เกี่ยวกับโถ อ่าค่ะ
ส่วนใหญ่กลิ่นเนี่ยจะขึ้นมาทางนี้นะครับถามว่าทำไมโถสุขภัณฑ์ถึงไม่เกี่ยวโถสุขภัณฑ์เนี่ย ถ้าน้องพลอยสังเกตดีๆเนี่ยนะครับนะฮะโถสุขภัณฑ์เนี่ยหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้วเนี่ยจะมีน้ำลงมาหล่อเลี้ยงในโถสุขภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้ำตัวนี้แหละจะเป็นตัวดักกลิ่นที่ย้อนขึ้นมาทางท่อน้ำทิ้งหรือว่าท่อเดรนของตัวสุขภัณฑ์อยู่แล้ว แต่ว่ากลิ่นที่ออกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมาจากท่อน้ำทิ้งในพื้นห้องน้ำ
อ๋อ
ที่เราติดตั้งอยู่วิธีแก้ไขนะฮะ วิธีแก้ไขก็คือว่าเราเปลี่ยนตรงฝาท่อน้ำทิ้งหรือว่าฝาท่อเดรนตรงนี้นะครับเป็นแบบรูปถ้วยนะครับเป็นตะแกรงดักกลิ่น
ค่ะ
ขึ้นมาซะนะฮะตรงนั้นก็จะช่วยได้
อ๋อ เขาจะมีตะแกรงแบบดับกลิ่น
เขาจะเป็นรูปถ้วยครับ
คือลูกถ้วยนูนนูนขึ้นมาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวทีมงาน เป็นรูปถ้วยคว่ำลงไปฮะ นะครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราให้ทีมงานอินเสิร์ตภาพเข้ามานะครับให้ดูว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วในเรื่องของถ้าสมมติว่าเราใช้สุขภัณฑ์หรือว่าแม้กระทั่งกระเบื้องอ่างล้าง มืออะที่เป็นสีขาว
ครับ
และเกิดว่าวันหนึ่งมันหมอง หมองหรือว่าเป็นคราบอะไรก็ตามม
ครับผมีจะ
วิธีป้องกันไหมคะ
จริงๆแล้ววิธีป้องกันง่ายที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะหลังจากใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ควรทิ้งเกินสัก1หรือ2วันนะครับควรจะเช็ดทำความสะอาดนะครับวิธีดูแลรักษาสุขภัณฑ์เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวโถสุขภัณฑ์หรือว่าเป็นตัวอ่างล้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำยาทำความสะอาด นะครับฉีดน้ำยาทำความสะอาดหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เปลอะคราบสบู่คราบอะไรมากมายนักเนี่ย
ค่ะ
ใช้ผ้าแห้งธรรมดาเนี่ยแหละครับเช็ดคราบน้ำออก สุขภัณฑ์ก็จะไม่หมองแล้ว
อ๋อ
นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคราบที่เกิดขึ้นจะเกิดจากคราบน้ำที่แห้ง นะฮะสังเกตง่ายๆครับ เวลาเราต้มน้ำนะฮะ
ค่ะ
เราต้มน้ำเนี่ยเราตั้งกาต้มน้ำใช้ไปสักระยะหนึ่งหรือว่ากระติกน้ำร้อนเนี่ย
ค่ะ
จะมีคราบตะกันอยู่ นะฮะน้ำก็เช่นกันน้ำที่อยู่ในห้องน้ำถึงแม้ว่าจะไม่โดนความร้อน แต่คราบตะกันเหล่านี้เนี่ยฝุ่นผงเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นใช้ผ้าแห้งๆเนี่ยแหละครับชุบน้ำมันหมาดก็ได้
ค่ะ ชุบมาเช็ด
นะฮะ
อ๋อค่ะ
เช็ดทำความสะอาด
แล้วทีนี้สมมุติว่าในห้องน้ำเนี่ยค่ะมันมีก๊อกน้ำอยู่ปัญหาที่ตามมาก็คือเป็นสนิม
เป็นสนิมเป็นคราบเหลืองนะฮะ
ค่ะ
ปัญหาของก๊อกน้ำที่เจอโดยส่วนใหญ่นะครับอันแรกเลยก็คือคราบน้ำนะฮะคราบน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าก๊อกน้ำเดี๋ยวนี้เนี่ยจะชุบโครเมียมเป็นสีเงาๆนะฮะก็จะมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดก๊อกน้ำนะครับสามารถที่จะไปหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดซะนะครับส่วนคราบสนิมนั้นก็เกิดเนื่องจากว่าเราใช้งานแล้วเนี่ยก๊อกน้ำบางประเภทหรือว่าบางรุ่นเนี่ยนะครับวัสดุภายในเนี่ยเป็นโลหะนะฮะเป็นทองเหลืองซึ่งอาจจะมีคราบสนิมสีเขียวนะครับหรือว่าถ้าก๊อกที่ราคาไม่สูงมากนักนะครับวัสดุ
ค่ะ
อุปกรณ์ภายในของก๊อกน้ำเองเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นเหล็กธรรมดานะครับเป็นเหล็กธรรมดาเพราะฉะนั้นเหล็กเนี่ยก็จะมีคราบสนิมแดงๆนะอันนี้ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดคือรักษาห้องน้ำให้แห้งถึงแม้ว่าจะชื่อว่าห้องน้ำนะครับแต่ว่าห้องน้ำเองเนี่ยไม่ควรจะเปียกตลอดเวลานะฮะควรจะดูแลให้สะอาดแล้วก็แห้ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะหลักๆแล้วก็ควรที่จะดูแลรักษาความสะอาดด้วย
ใช่ครับนะ
ใช่แล้วก็อยากจะให้สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะไปเลือกสุขภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สวยที่เก๋เข้าบ้านนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังในด้านไหนบ้างคะ มีคำเตือนไหมคะก่อนที่จะออกไปช้อปปิ้งเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวิธีเลือกสุขภัณฑ์นะครับกรณีที่จะทำห้องน้ำใหม่หรือว่าสร้างบ้านใหม่เนี่ยนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับไปทั้งครอบครัวถือว่าเราไป เดินดูเลือกเดินเลือกด้วยกัน
เหมือนเราใช้ร่วมกันก็ช่วยกันเลือกช่วยกันดูความเหมาะสม
นะครับ เราใช้ร่วมกันเนื่องจากว่าห้องน้ำเนี่ยในบ้านเนี่ย บางบ้านเนี่ยมีห้องน้ำไม่เยอะมากนักแล้วก็เป็นห้องน้ำรวมซึ่งอาจจะใช้กันหลายคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวิธีเลือกสุขภัณฑ์หรือว่าเลือกอ่างล้างหน้าก็ต้องให้เหมาะสมกับทุกคนเพราะฉะนั้นไปทั้งครอบครัวเลยครับเดินไปร้าน
ค่ะ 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 ก็ พากันไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับท่านที่กำลังจะไปเดินช้อปปิ้งเดินดูสุขภัณฑ์เข้าบ้านนะคะ ก็มีวิธีคลายปัญหาที่คลายปัญหาในเบื้องต้นแล้วก็สามารถนำวิธีการหลักการเหล่านี้นะคะไปสำหรับเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะแล้วก็สำหรับช่วงต่อไปค่ะดิฉันนะคะและคุณจุลเทพจะไปเดินพาคุณผู้ชมไปเดินไปดูไปเลือกผลิตภัณฑ์กันว่าควรจะเลือกวัสดุตัวไหนสำหรับในห้องน้ำของทุกท่านค่ะพบกันในช่วงหน้าค่ะ